เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ มันเป็นแบบนี้ไงครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนี้ เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างนะ เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ เขาเผาพริกเผาเกลือสาปแช่ง ให้ครอบครัวมันวิบัติ ให้ครอบครัวมันชิบหาย ในเมื่อเขาสาปแช่งปั๊บ ไปตำรถพระปั๊บเลย เห็นไหมครับ ในนิทานเรื่องนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ไปตำรถเบนซ์พระอีกทีนี้ โบ้ยครับ ตาแตกมึงไม่มืนหรือยังไง อันนั้นแหละบาปกรรมเวร และทีนี้ไม่กี่เดือนไม่กี่วันมานี้ รถชนรถมันอีกทีนี้ ประตูด้านขวายับเข้าไปอีกทีนี้ นั่นไง ฮะ พี่ชมสวัสดีครับ รถชนประตูด้านขวามันยังไม่มีปัญญาซ่อมเลยทีนี้ ยังไม่มีปัญญาซ่อมแต่มาดูถูกดูแคลนคนอื่นนะ แต่ตัวเองไม่มีปัญญาซื้อ บ้านก็บ้านเช่า ขนาดหม้อไฟยังให้เขามายก มันขนาดไหนครับพี่น้อง FC ทำเป็นผู้ดี ผู้ดีแต่มาแดกทำนาบนหลังคนนี่นะ มึงไม่ละอายใจเลยหรือ นะ มึงไม่มียางอายใช่ไหม คนกับคนทำนาภาษาคน <laughs> คนกับคนทำนาภาษาควาย <laughs> ความหมายมันลึกลับ <laughs> มีแต่ควายแหละครับไปเชื่อมันนะครับตอนนี้นะ นะครับพี่น้อง FC นะ มีแต่ควายนะครับไปเชื่อมัน อันนี้นะครับเวรกรรมมาถึงแล้วนะ ถ้า สค 1 มีอยู่จริงนะ ขอให้ครอบครัวมึงวิบัติ ขอให้ครอบครัวมึงชิบหาย ขอให้ลูกให้เมียคนในครอบครัวมึงมีอันเป็นไปภายใน 3 วัน 7 วันนี้นะครับพี่น้อง FC นะ สาธุนะครับนะ ต่อหน้าองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่เจ้าป่าเจ้าเขานะครับนะ นะครับ สิ่งที่มันพูดไป สิ่งที่มันนำเสนอไป ถ้าเอกสารเรามีอยู่จริงนะ ถ้ามันพูดโกหก มันหลอกลวง FC ขอให้ครอบครัวมันวิบัติ ขอให้ครอบครัวมันชิบหาย ขอให้มันมีอันเป็นไปนะ ขอให้มันติดคุกติดตะรางภายในเร็ววันนะ นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ เดี๋ยวรอดูนะครับ มันจะสักจะเป็นจริงนะครับนะ มันถ้าจะเป็นจริงก็รอดูนะ ภายใน 3 วัน 7 วันนะครับ พี่น้อง FC รอดูนะ รอดูครับ ไม่รอดหรอกครับพี่น้อง FC นะ ตอนนี้ก็ไม่มีคนเชื่อแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่มีคนเชื่อแล้วครับ หาคอนเทนต์ใหม่แล้ว หาคอนเทนต์ใหม่ครับ อาชีพเดิม อาชีพร้องเรียนอีกแล้วครับ ในนิทานเรื่องนี้ ฮะ นะครับนะ ทำอาชีพเก่าอาชีพเดิมอีกแล้วทีนี้ ทำอาชีพเก่าอาชีพเดิมอีกแล้วทีนี้ เพราะอะไรครับ ไม่มีคนจ้างไงครับ ตายอึดตายอยากแล้วครับ ไม่มีแดกไม่มีกินแล้วครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ ไม่มีแดกไม่มีกินแล้วครับ พี่น้อง FC นะ ในตอนนี้นะ นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ <coughs> แล้วรอดูความวิบัติความชิบหายของมันนะครับ ตอนนี้ การที่เอาพ่อเอาแม่มาเล่น เอาอะไรมาเล่น มึงสาปแช่งให้พ่อตาย ให้โพตาย แล้วกูก็สาปแช่งครอบครัวมึง สาธุนะ นี่ไงครับ ตายแน่นอนล่ะครับ รอดูนะ รอดูครับ ปากกูนี่มันเข็ดนะ ปากกูนี่มันเข็ดมันขวางนะ เดี๋ยวรอดูนะครับ พี่น้อง ตายไม่ดีแน่นะ บางนี้ตายไม่ดีแน่นะ ยิ่งไปลักเซิงเมียเขาอีก มึงเขายิงหัวมึงตายอีกทีนี้ นี่ครับ มากๆ ไม่พอไง เซิงไปทั่วที่ทั่วแดน นะ รถที่ได้มาก็อะไรไปฉ้อไปโกงเขามาจริงหรือเปล่า ใช่ไหม เห็นไหมครับ มันไม่ได้ธรรมดาได้นี่ ไม่ธรรมดา รถที่ได้มาก็ไปโกงเขาอีก เอามาจากผู้หญิงอีกทีนี้ แล้วก็มีคนเห็นว่าไปกินเนื้อย่างกับผู้หญิงอีกนะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเขาลูกปืนให้มึงกินนะ เดี๋ยวเขาลูกตะกั่วให้มึงกินนะ ในนิทานเรื่องนี้นะ เมียมึงรู้หรือเปล่า รู้เห็นเป็นใจด้วยกันหรือเปล่า จริงหรือไม่ นะ นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนี้ มันไม่ธรรมดานะ รถเขามาก็ได้มายังไงครับ โดยการโกงเขามาจริงหรือเปล่า นะ มึงก็รับกรรมรับเวรนะทีนี้นะ เห็นไหมครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ ไม่ธรรมดานะ ทำอะไรก็ราบคาบหมดครับทีนี้ ดังแต่ท่อล้อไม่หมุน เอารถเขามาขี่อีกทีนี้ เอารถเขามาขี่อีก โกงเขาอีกทีนี้ กูได้ยินข่าวแว่วๆ มาอีกทีนี้นะ นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญวันนี้ ไปเป็นที่ปรึกษาอะไรครับ ไปเป็นที่ปรึกษาอะไร เทศมนตงเทศมนตรีอีกทีนี้ เขาไล่ออกอีกทีนี้ เขาไล่ออกอีกครับ ไปเสอะไงครับ ไปเสอะไง เขาไล่ออกอีกทีนี้ ทำไมเขาถึงไล่ออก เขา โอ้ เขาชังทั้งจังหวัดเนี่ย เขาเกลียดทั้งจังหวัด ขี้คุย ขี้โม้ ทุกวันนี้ต้องอาศัยอยู่บนรถ แต่มาดูถูกดูแคลนคนอื่น มึงมีปัญญาซื้อรถคันละเป็นล้านเหมือนเขาไหม มึงมีปัญญาไหม ไม่มีปัญญานะ เดี๋ยวไลฟ์ไปไลฟ์มาแล้วเขาก็ไปชนรถมึงตายอีก มึงตายคารถอีกทีนี้ รอดูข่าวนะ เดี๋ยวตายคารถ เดี๋ยวตายคารถครับพี่น้อง FC นะ ทุกคนก็ต่างสาปแช่งครับทีนี้ เขายิ่งเขาเผาพริกเผาเกลือ เขาเผาพริกเผาเกลือไปตำรถพระอีก ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ไปตำรถพระอีกทีนี้ โอ้ ตายหมาอีกเลยครับทีนี้ เห็นไหมครับ กรรมเวร กรรมเวรครับพี่น้อง FC เป็นไดล่ะบัดนี้ฮะ เป็นยังไงล่ะทีนี้ นั่นไงครับพี่น้อง FC นะ <laughs> เป็นจะไดบัดนี้ ฮะ
นี่นะครับ ผมจะพาลูกความผมนะครับ เข้าคุกเร็วๆ นะครับนะ นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะเบิกความเท็จนะครับ เจ้าของเก่าไม่รอดแน่นอนครับ แล้วคนที่เข้าไปบุกรุกคนใหม่เนี่ยครับ เข้าคุกด้วยกันนะครับ แล้วผมก็จะเข้าไปด้วยนะครับนะ
อะไรครับ ถ้าไปเบิกความเท็จ แล้วทนวยก็จะติดคุกไปด้วยนะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นะ กูจะบอกให้มึงนะ ตอนนี้มึงไม่ใช่ทนวยแล้ว คำพูดคำจามึงเนี่ยมันไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะ มันไม่ได้มีสาระ มันไม่ต่างกับอะไรชาวบ้านธรรมดา เรื่องข้อกฎหมายก็ไม่แม่นหรอกครับ มาตรา 14 พ.ร.บ. ป่าไม้ โลดได้ อ่านแหละครับทีนี้ แล้วสิ่งที่สำคัญมันจะมีคนเบิกความเท็จ มันจะมีคนติดคุกนะ นะครับพี่น้อง FC คิดว่าอัยการจะไม่ซักเหรอครับ เพราะอะไรครับ พยานหลักฐานเขาเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะ การให้การอะไรก็แล้วแต่นะครับ มึงคิดว่าลูกความมึงจะรอดเหรอ ท่านอธิบดีสั่งการมาแบบนี้นะ กูเห็นมาแล้วนะ กูเห็นมาแล้ว